เร็ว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 สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ก็มาพบมาพอกับช่องสาวหม่อง Channel คือเก้าค่ะ ห่างหายไปสองมือเนาะกับบรรยากาศทงไฮทงนาเช่นเคย วันนี้สาวหม่องได้มีโอกาส มานาทงนี้ค่ะก็เลยได้มาปิดป้องน้ำพี่น้องแต่ว่าป้องนี้บ่ได้ปิดดอกเด้อค่ะ ป้องนี้เป็นทางน้ำไหลเนาะปิดบ่ได้เดี๋ยวหัวคะน้าสิขาดอีก กสิพามาเบิ่งเห็ดปวกหม่องเก้าแล้วค่ะที่สาวหม่อง เพาะไว้ตั้งแต่ปีกายนี่พี่น้องเกิดอีกค่ะ นะอยู่หม่องโพ้นปวกหม่องต้นยางคุณนะค่ะเดี๋ยวเฮาสิย่างไปเดี๋ยวสาวหม่องสิข้ามไปก่อนเด้อค่ะ ไปบัดนี้กระโดดข้ามไปเลยพี่น้อง ไปดูก่อนว่าสิหมานบ่มื้อนี้ เลาะหาเบิ่งก่อนมีแต่เห็ดลิ้นจือ เห็ดลิ้นจือก็กระป๋องนมผู้ใดเอามาทิ้งไว้นี่เนาะยามสูบป่าบ่ได้เก็บไปเด้นี่ อุ้ยคุณนะพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว แฟนสมองว่าอยู่แถวกกบักมีว่าซั่นแม่นอีหลี กก กกขนุน นี่ค่ะ จักดอกล่ะ สองดอกคุณตัวนี้ เบิกดินขึ้นเลยค่ะ อ่าบัดนี้เขามาจิ้มเลยเนาะค่ะ อุปกรณ์จิ้มของเขา เบิกดินออกเลย ดอกก็บ่ปานใดดอกค่ะแต่ว่าก็พอได้อยู่ เดี๋ยว เกิดคู่กันค่ะ นี่ค่ะเห็ดปวกตาด งามๆเลยค่ะ เห็ดปวกตาดดอกบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าก็ งามอยู่ค่ะ เดี๋ยวใส่ ตะกร้าเนาะตะกร้า ฟังเบิ่งว่าสิหมานบ่ว่าสิได้จักดอก ได้พอป่นบ่เนาะมื้อนี้ กล่องก็บ่โฟกัสพี่น้อง นี่ดอกนี่งามอยู่ค่ะ โอ้ นี่ สวยๆเลยค่ะคุณนะ ต้องมองเลย เป็นปวกๆขึ้นมาน้ำค่ะ มาค่ะ มาลุ้นกันต่อ เห็นอีกดอกนึงค่ะจะว่าหอยหยังกัดกิ่งต้องมองลงมาวางอยู่เทิงเนี่ยค่ะ นี่ บงกือเลย แมงบงกือกัดแม่นอีหลีแล้วค่ะ นี่นี่เพิ่นเกิดอยู่นี่ นี่มีแมงบงกือ แมงบงกือตัวดำๆหลายๆนะพี่น้อง มีอีกไหม อืมเขาก็ได้สามดอกแล้วไปย่างไปเบิ้งอีก ย่างหามาลุ้นนำสาวหม่องเด้อค่ะ หาซ่องเบิ้งบริเวณแถวนี้ เพิ่นเคยเกิดค่ะ บ่คิดว่าใส่เสียไว้ซื่อๆก็เกิด ปวกเพิ่นเอาไปกินอยู่ในหัง วันนี้เพิ่นก็ เป็นเสีย เห็ดปวกมาให้เราได้เก็บกิน อืมดอกสูเบิดค่ะ แถวนี้ ดอกสู เคลียร์หาจักหน้อยเพิ่นสิเป็นดอกจูมมาโอ้นี่เด้อพี่น้องเห็นแล้ว มาทางนี้เลยค่ะ ตามสาวหม่องมาเด้อ เห็นแล้ว เป็นจุ่มๆกำลังโผล่ขึ้นมาค่ะ นี่ อืมกล่องไม่อยากโฟกัส เห็ดปวกตาด โผล่ขึ้นมา กำลังโผล่ขึ้นมาจากดิน เดี๋ยวเขาจะจิ้มเอาบัดนี้ อืม กล่องก็อยากมัวคักมัวแน่ขอโทษขออภัยในเด้อค่ะพี่น้อง มือหนึ่งท้ายมือหนึ่ง จับ บ่ถนัดค่ะ ขาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามา นี่ค่ะ ดอกบ่ใหญ่ปานใดดอกค่ะ เพิ่นกำลังเป็นจูม อืม ดอกนี่หอยอิหยังกินนี่ อืม หอยบงกือกินแล้วพี่น้องนี่ นี่ ดอกนี้เพิ่นสูแล้วค่ะ ปล่อยให้บงกือกินซะ โอ้ บ่ได้มาเบิ่งดอก ดอกสุ เห็ดสุหลายดอกเลย ไป เห็นแล้วค่ะดอกหนึ่ง สองดอกคนนั้นนะคะหอยบงกือกินตัวเนี่ย โอ้ นี่หอยบงกือกินค่ะเดี๋ยวแต่ดอกแปรแล้วแซบอยู่ขอเด้อบงกือเอ้ย เอาวางอยู่ซื่อๆแบบนี้ นี่ค่ะ พอได้ป่นอยู่ค่ะ เอาไปปิ้งป่นได้อยู่ นี่พี่น้องอีกดอกหนึ่งอยู่ใต้เหงายางเลยเด้อค่ะนี่ อยู่ใต้เหงาต้นยางเลย นี่ค่ะ โอ้ ดอกเห็ดคล้ายๆรูปหัวใจเลย นี่อีกบ่ทั้งนั้น ฝนบ่ตกเพิ่นก็เลยบ่ออกดีฝนบ่ตกได้สองมือแล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยวเขาจิ้มเอาเลย อืมกล่องก็บ่อยากโฟกัสปานใดโอ้ย เหลือขาไว้ให้ปวกกินคืนก็ เอาซ้ำใดซ้ำหนึ่งก็พอเนาะค่ะ อืม ดอกบ่ค่อยปานใดแต่ว่าก็โอเคอยู่ค่ะนี่งามๆเลย สดๆค่ะดอกใหม่ๆ ได้สี่ห้าหกดอกค่ะ เอาแล้วเนาะค่ะพี่น้องได้ประมาณส่ำนี้ละค่ะ ตำใส่พริกหนุ่มหลายๆพริกหนุ่มเพิ่นบ่เผ็ดค่ะแล้วก็จี้เห็ดอันนี้ตำแจ่วยามมื้อแลงเนาะค่ะ คือสิแซ่บดอกบ่ใหญ่ดอกค่ะพี่น้องฝนบ่ตกสองมื้อแล้วถ้าฝนตกก็สิดอกใหญ่กว่านี้อยู่ แต่ว่าก็เกิดให้กินส่ำนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วล่ะค่ะโอเคแล้ว ก็สิประมาณนี้ค่ะคลิปแบบบานๆเด้อค่ะพี่น้องผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องไว้ในที่นี้นำเด้อ ช่องน้อยๆบานๆเนาะสาวหม่องกระทายชีวิตประจำวันสาวหม่องเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะค่ะ เพื่อท่านผู้ชมท่านใดที่อยู่ต่างประเทศได้เบิ่งคลิปสาวหม่องเราคือฮอดบ้านเนาะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจสาวหม่องนำเด้อพี่น้องทงไฮ่ทงนา นั่งอยู่เทิงฟังสาลมเย็นหลายพุ่นน่ะ ลมเย็นแฮงค่ะ กับบรรยากาศทงไฮ่ทงนา ป่าเขาเขียวเพิ่งใส่ปุ๋ยไปมือก้อนนี่ค่ะ อันนี้ก็เทิงฟังสาสาวหม่องก็ปลูกต้นยางไว้เนาะ ปลูกต้นยางไว้ใส่เสื้อเห็ดแต่บ่ฮู้ว่ายามใดฟังนี่สิเกิดเห็ด ก็อยากทายนำเสนอให้พี่น้องเบิ่งค่ะก็ขอบพระคุณทุกการรับชมทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามเด้อพี่น้องสาวหม่องพาเลาะทงเลาะทามาหาเก็บเห็ดทั้งฟังสาค่ะที่สาวหม่องเพาะไว้ปีกายนี่เนาะเกิดอีหลีเด้อค่ะ พอดีฟ้ามันลายนำละพี่น้องนี่ฟ้าลายเห็ดออก นะคลิปนี้สาวหม่องก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เด้อค่ะเดี๋ยวคลิปหน้ามาพอกันไหมสวัสดีค่ะ